ทุกคนเขาบอกว่าคลิปเนี้ยเอาขนมมาพันตัวจะลอยน้ำได้ลอยได้จริงไหมเดี๋ยวเราไปทำกันเลยแล้วเราเอาขนมมาพันตัวเรียบร้อยแล้ว โหขนมเต็มตัวน้องซูกัสเลยเหมือนซูโม่เลยนะเราใช้ขนมทั้งหมดหกห่อใหญ่เลยเดี๋ยวลองไปลอยน้ำกันดีกว่าว่าขนมมันจะลอยน้ำได้จริงไหมเราไปดูกันเลยทุกคนน้องซูกัสพร้อมแล้วนะเดี๋ยวเราจะหย่อนน้องซูกัสลงไปในน้ำเลยนะคะทุกคน
Three, two, one.
ทุกคนขนมลอยน้ำได้จริงๆด้วย
Oh my gosh!
ไม่น่าเชื่อเลยว่าขนมจะลอยน้ำได้จริงๆนะคะทุกคนน้องซูกัสเล่นสนุกสนานมากๆเลยนะคะกับขนมลอยน้ำได้ ที่ถุงขนมมาลอยน้ำได้เพราะว่าถุงขนมมันมันพองออกมานะคะทุกคนเหมือนถุงลมนิรภัยเลยน้องซูกัสสนุกว่ายน้ำไม่เลิกเลยนะคะทุกคนคลิปหน้าทุกคนอยากให้คุณแม่กับน้องซูกัสจะลองทำอะไรมาบอกคุณแม่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะคลิปนี้เราทำขนมลอยน้ำได้ผ่านนะคะทุกคนถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามแม่สูน้องซูกัสด้วยนะวันนี้แม่สูไปเล่นน้ำกับน้องซูกัสก่อนนะคะบ๊ายบาย